ว มีปลา ว้าว ส้มตำป้าโอ๋ค่ะเดี๋ยวคลิปลงให้เลย
นี่
ต่อด้วยมะละกอสุก แล้วก็ผัก
ผักสด
ผักสดแต่ไม่ใช่จากสวนนะคะซื้อมา
ตลาด คนเข้ามาดูด้วย10 คนแล้ว คนเข้ามาดูเร็วมากเลย ต้องดังนี่แหละ ดังจัด อยากกินส้มตำ ทักแชทมาเด้อ
เราจะตำให้กินใช่ไหม
ตำให้กินเลย มาเยี่ยมเยียนถึงบ้านได้เด้อผู้ใดอยากมา บ้านสด
ฟินนะ ฟินที่ซื้อมา
เขาซื้อกับไม่ซื้อ เพื่อนมันบอกมึงกินกันไม่ดูกล้องเลย ไม่เข้าใจเขาจะเด็ดกล่องโฟมไปอันนึงทิ้งเพื่ออะไร
แซ่บมาก
ไม่เข้ามาดูเลย แย่จัง มีสักคนหนึ่งก็ยังดีอย่างน้อยมีใครวะพวกใครนะเก๋ไอ้เจ้อย่างเงี้ย
ได้ดีใจนะ
จะได้ดีใจ
ค่อยเป็นค่อยไปเนาะเพื่อน เพื่อนน้องเปา
ญาติพี่น้องยังไม่ดูเอางี้ด้วย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
แล้วสุด วันนี้น้องเปาไม่อยู่นะ
เปาไปนอนบ้านตากับยาย ไปไหนกันหมดเนาะเพื่อนๆใครกิน
จ้า เดี๋ยวเปิดให้น้องบิวเต้ จ้าจ้า
ลูกค้ามาลูกค้ามา
เดี๋ยวเปิดให้ รอแป๊บหนึ่ง ลูกค้ามาซื้อของค่ะตอนนี้เวลา สองทุ่ม ยี่สิบ สองทุ่มสิบนาที ถ้าอยู่นี่ ปิดทุ่มหนึ่งค่ะ เอาไปไหนแล้ว <laughs> สั่งอะไรไว้ เขามีปาร์ตี้เขาปิ้งปลา ถามน้องบิวน้องบิวกินยี่ห้ออะไรอีก เธอ ถามน้องบิวว่าน้องบิวกินยี่ห้ออะไรอีกถ้ายี่ห้อนี้มันหมดเนี่ย ถ้ายี่ห้อนี้มันหมดอ่ะถามน้องบิวว่ากินยี่ห้ออะไรอีก นางเป็นหน่วยกล้าตายเรียกเรามากเลยนะ <laughs> น้องบิวเนี่ย
ได้ตอนนี้เหลือแค่2แพ็ค
แซ่บๆค่ะ
ระหว่างรอน้องบิว สักสองคำ
เมื่อกี้มีคนเข้ามาดูนะคนหนึ่ง
เอาจริงดิ
เขาไม่เห็นคนก็ไปแล้ว
เอา
ฉันดีใจมากเลยเมื่อกี้ปุ๊บขึ้นมา
หืม มาแม่มาใหม่เร็วมาใหม่เร็ว มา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 
เฮ้ยออกไปขายของลูกค้ามาซื้อ น้ำตาลสด
โอ้
นี่ไงน้องมาแล้ว
มาแล้ว
<laughs> ใช่ไหม
นะ
<laughs> สี่พัน ยังไม่หาเงินอยู่
โอ้ ต้องถามเพื่อนที่ไหนขายน้ำตาลสด ยี่ห้อนี้
ค่ะ ยี่ห้อตาตลาดน้ำ
ใครรู้จัก
ซื้อมาจากแมคโครใครรู้จักคอมเมนต์ให้หน่อยว่าขายที่ไหน
ที่ไหนมีขาย
เมื่อกี้โลตัสมีไหมเคยเห็นไหม
ไม่มี
มาเขาส่งจากแมคโคร
ตอนเธอกำลังคุยอยู่ เจ๊แป๋วขับรถอย่างเร็วขายส้มเธอก็ไม่โบก
ไม่เห็น
เธอคุยกับพวกต้นอยู่ ไปไหนแล้วคนดู stream สัก3 ชั่วโมง
เนี่ยมาแล้วเธอ
เราต้องรีวิว
มาดูแล้วสวัสดีค่ะ
เราต้องรีวิวร้านค้า
สวัสดีเอาไปอีกแล้ว
ไหนโอ้โห
มาไม่ทัน
ผู้ใดสิดูเนาะผู้โชคดีซื้อหวย ต้องนั่ง stream ในร้าน ผู้ใดเนาะเป็นผู้โชคดี แซ่บแซ่บ แต่อยากกินปลาเออไปตลาด ลูกไม่อยู่ ติดโซเชียล
ค่ะ
เราหนังหนังนานจังวะ รอให้เราเปิดแล้วแม่
อุ้ยไฟหลุดไฟตก
นี่ไฟนี้
เหรอ
มาเร็วๆมา รอยืนอยู่โอ้สิวขึ้น
ค่ะ
ไม่ได้เจาะหลายวันละ ญาติพี่น้องก็ไม่เข้ามานั่งดูกันเลย ไปไหนก็หมดญาติพี่น้องเราเลิกคบหมดแล้ว น้องไปเอาเงินถึงไหนเนี่ย คือตอนไปกินโคตรเร็วกว่าตอนเงินนี่จ้าจ้า
อืม หาเงินอยู่
ใครจะกดหัวใจให้100 ดวงอ่ะเอาไปทำอะไรวะ
ไม่รู้
เขากดหัวใจกัน ใครมีวิธีแนะนำการทำช่องไลฟ์คนดูเยอะๆแนะนำหน่อย ตอนนี้ตังค์ไม่พอจ่ายค่าไฟแล้ว ต้องใช้ไฟตัวเซลล์ ไหนรอลุ้นคนแรก
บุญยังไม่มี
ไม่กลับมาแล้ว ไม่มีใครควัก เอาผ้าไม่มีใครควัก
อืม ก็พาพี่ ปิ้งปลาเด้แบบนั้น
อ๋อ
มาซื้อเหล็กปิ้งไป
รอนานแล้ว มาเร็วๆมาช่วยดูหน่อย ก็คงบอกดูได้อะไรวะไร้สาระ
อืม
ดูเป็นเพื่อนกันงั้นแหละไม่มีหรอก
ช่องบ้าน
ทำไปงั้นแหละ
ๆคิดแบบบ้านๆด้วยความเป็นคนชอบถ่ายวิดีโอถ่ายรูป
ตัดต่อยังไม่เป็นเลย
<laughs> ใช่ค่ะตัดต่อยังไม่เป็นเลยนะครับ
ปิดไฟแล้ว
รอน้องอีกหน่อย นี่ใช่ไหมเสียงมอไซค์น้องหรือเปล่า เอามาเอาไปแช่เร็วจังเลย
อะไรนะ
เอาไปแช่เร็วจังเลย
แช่เก็บไว้ก่อน มันหายเย็น
จะเอาน้ำเปล่าให้หน่อย
เพื่อนๆไปไหนหมดเนี่ย นอนหมดแล้วเหรอเนี่ยวันนี้วันอาทิตย์
ถ้าขายเหล้าขี้เหล้าก็จะตะโกนอย่างนี้หรอ
อืม ตอบก็สวยไปไม่ตอบก็โชคดีไป ไหนลุ้นคนแรกเมื่อไหร่จะมา น้องแมวคนแรกคนดูเลย
มือมา
เอเชียมา
นี่นางไปหาเงินถึงไหนนะ
ไม่รู้ ในวงปลาเผาอะไม่รู้
นางว่าไง
เดี๋ยวมาไปเอาตังค์
นะ
รอลุ้นเนี่ยรอลุ้นเนี่ย
เหลือกตาดูแล้วดูอีก
มาเนาะ เพื่อนๆไปไหนหมดเนี่ย
ใช่ปะ
แซ่บ แต่มะละกอ มีน้อย แล้วมีเป็นถาดที่เป็นถาด ไม่มีน้อย ตำเยอะก็ไม่อร่อย
ใช่
ตำน้อยก็ไม่พอ
จึง
นี่แหละมนุษย์
เรากะไม่ถูกอะเนาะ
ตำเยอะก็โอ้โหกินละเลี่ยนจืด ตำน้อยก็โอ้ทำไมน้อยจังเลย เป็นแบบนี้ เดี๋ยวพอเราแกะปลาน้องบิวก็จะมา
เสียงนี้ได้ยินยัน
ปากซอย โอ้น้ำตาลสดแค่5 ขวด
หน่วยกล้าตาย
ไม่ใช่ทุกวันนี้ไม่มีใครจ่ายไง ใครจะจ่าย100ใครจะจ่ายไม่มีใครจ่าย
อืม
มันแซ่บมากเลยเพื่อนๆส้มตำเนี่ย
ฮะ
แนะนำ อย่าใส่กระเทียม บักเหม็น
มาแล้วมาแล้วค่ะ
อุ้ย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 
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผู้ไหนเนาะ ดีใจได้คนดู
13 นาทีเพิ่งมีคน ขอบคุณมากค่ะเอาหายไปแล้ว
ไปแล้วโอ้ ไม่น่าว่าเลย เขาก็บอกแม่งไร้สาระว่าพวกมึงกูมานั่งดูมึงเลย
เอา
ว้า เซ็ง เพื่อนๆไปทิ้งกันเร็วแท้
เห็นเป็นบุญตาไงเมื่อกี้ก็มาอย่างนี้แหละ
ก็ยังดี ขำๆโซเชียล คิดอะไรมากนะ ขำๆโซเชียลคิดอะไรมากนะ เปิดคอลงหลังคา ตึม เหลือบตาดูก็แล้วอะไรก็แล้ว
หูก็ต้องฟังเสียงลูกค้าขับมอไซค์มา
ลูกค้าจะเอาน้ำตาลสด
มันบอกมันไปแป๊บเดียว
ไม่กลับมาอีกเลย ไม่ไหวไม่ไหว
ลูกค้าวัยรุ่นค่ะ
ขายของวัยรุ่นก็ต้องทำใจ ไปแล้วเพื่อนๆเรา หนึ่งคนก็ดีใจแล้วเขาแวะมาเห็นหน้าเรา
อืม ดียังสวัสดีทัน
เขายังบอกว่าหนังหน้าที่กูไม่น่าเข้ามาดูเลย ไม่มีสาระอะไรเลย เอาขำขำขำตอนเย็นก่อนนอน
เย็นเลย สองทุ่ม 25แล้ว
ที่เข้ามาดูใครบ้างประภาพันธ์หรือเปล่า
ค่ะ
ไม่น่ารู้เลยพวกไลฟ์สดแล้วแบบไม่มีคนดูหมดกำลังใจ เนอะไอ้พวกเดียวพูดเนี่ยมันขายของสดแล้วไม่มีคนดู
ที่เขารอคนดูก็คงอย่างนี้นะมั้งเนาะ
ประมาณนี้แหละ
บางทีเราเข้ามาแต่แรกเขาไม่ขายสักทีเราก็เซ็งนะ เขาก็รอคนมาดูก่อน
ดูดอายหมาเลยอ่ะหมาไม่ได้กินเลยเนี่ย หรือยังมีคนดู
ก่อนมันคือตั้งท้องอั่งเปา
ว่า
3 เดือนแรกนี่ ไม่กินส้มตำเลยค่ะแพ้ท้อง
โอ้ผมกินมันมากเลย
ไม่ใช่แพ้ท้องแบบอ้วกนะแพ้ท้องแบบไม่กินส้มตำเพราะเป็นคนชอบกินส้มตำ
อันนี้ซัดมันเลย ผมเป็นคนไม่กินน้ำตาลซัด
ป้าโอนี้ ป้าโอนี้แพ้แทน ส้มตำปูปลาร้า โอ้โหวันนั้น งานบุญเนาะงานน้ำหม่องบวช
ใช่
โอ้สั่งแม่ครัว
ได้ครกมาก ตำ บทยางมาจากไหน
ไม่ใช่งานบวชไม่งานบวชก่อนสิ
งานอะไรไม่รู้
งานบวช
บ้า
บวช ฉันจำได้ บวชหรือแต่ง
บวชอีก บวชงานแต่งไอ้มอง
เอองานแต่งเนาะ
เจมี่เพิ่งบวชเอง
แพ้ท้อง
มันน่าตั้งมาเลยว่าใคร stream อยู่ใครไลค์คนที่กดติดตามหน้าเด้งไปหาเขาเลยอะไรเงี้ยบังคับเขาดู
อืม
เขาก็ไม่อยากดูหรอกแต่เขาโดนบังคับ นะ เดี๋ยวผมไปเรื่องของหวานเด้อ ล้างมือรอน้องก่อนเดี๋ยวน้องเมา
อิ่มแล้วเหรอ
มันหมดแล้วน้องไม่หยิบมันเลย
นี่ไง
มันหมดแล้ว
จำได้เพิ่ง stream สดได้2 นาทีน้องก็มาเรียกตอนนี้17 นาทีแล้วผ่านไป15 นาที
ก็ยังไม่มีคนดู
<laughs> น้องก็ยังไม่มา
เออใช่ใช่
น้องไปเอาเงินถึงไหนเนี่ย
เพื่อนๆคนไหนมียาสูตรให้ผมยาวเร็วมีหน่อยผมมันยาวช้ามาก
อืม อยากไว้ทรงเลยนะ
เอาพงพัด ใฝ่ฝันมานานเอาพงพัดเนี่ยอยากมากเลยอยากไว้แบบเอาพงพัด
เอา
แม่ จุก
เอาส้มตำกินให้หมดเถอะ ข้าวแมวก็ เขาไม่เสียให้ เอาไป
นี่เพื่อนๆมันไม่อร่อยหรอกดูปาก มันไม่อร่อย แต่เลียแล้ว
แล้วเขาตำของเขาเอง มันเขาไม่รอก็เอาออกช้อนเดียวเอง
ใครอยู่แถวนี้ใกล้ๆนะครับแวะมาซื้อของได้ ตรงนี้เงียบกิ๊บ
อืม
เงียบอยู่ โควิด ไม่โควิดหรอก มาแล้ว
ครับ เกือบ20 นาทีไปหาเงิน100อยู่ ลูกค้ากิตติมศักดิ์เป็นวัยรุ่น20 ปี เด็กน้อยวัยรุ่น หมด ปลา แค่ไม่เหลือซาก ไม่เหลือซาก น้องบิวไปไหน
เขาบอกน้องเพิ่งบอกเขาเมื่อหันเมื่ออะไรไม่รู้
คืออะไรไม่เข้าใจ
น้องเพิ่งบอกเขาไป เนี่ยเดินไปเดินมาเนี่ยอิ่มเลยเมื่อเช้าหนักเลย เมื่อเช้า เข้าห้องน้ำอึอยู่ พออึปุ๊บนั่งดูกล้องอ่ะลูกค้ามาออกไปสายขายปุ๊บเข้ามาอึต่อ ออกไปอึเข้ามาอึเสร็จออกไปขายอีก3 รอบเมื่อเช้าโอ้
น้องบิวกลับบ้านแล้วไม่บอกเพื่อน
สุดท้าย เออ
แล้วทำไมเพิ่งมาบอก
เขาบอกน้องบิวเพิ่งจะบอกมาหันมาเห็นอะไรแปลว่าอะไรไม่รู้
เมื่อกี้นี้
อืม
อิ่มหรือยัง อิ่มแล้ว
มีข้าวให้หมาเลย ไปลงสะดวก แล้วทิ้งกล่องด้วย
แซ่บๆ
ต่อไปคนเสร็จแล้วก็จะไปกับข้าวหมาต่อ
สตรีมสด <laughs> นะคะ แล้วเดี๋ยววันไหนว่างจะมา
เอาไปเหรอ
ถ่ายทอดสด
โอ้ คนดูเท่าไหร่20
อีกที แต่ก็ยังมีกำลังใจหน่อยมีคนมาดูแวบๆอยู่ ไปแล้วนะคะ
บายบา
บ๊ายบาย
ย
สวัสดีค่ะ กลับไปแล้วค่ะ